เขายิ้ม ขณะเซ็นใบหย่า โดยไม่โต้เถียงแม้แต่คำเดียว เธอคิดว่าเขาแพ้ คิดว่าเขาไม่รู้อะไรเลย แต่7 วันต่อมา ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ กลับเปลี่ยนทุกอย่าง เอกสารหนึ่งชุด สายโทรศัพท์หนึ่งสาย และความลับที่ไม่มีวันลบ เมื่อเธอรู้ว่าใครถูกขายจริง เข่าของเธอก็แตะพื้น น้ำตาไหลโดยไม่มีใครช่วย ถ้าคุณคิดว่านี่คือจุดจบ คุณคิดผิด เพราะเรื่องนี้ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ลมเย็นของห้องประชุมกระทบผิวหน้า กลิ่นกระดาษใหม่ผสมหมึกปากกา มือของเขานิ่งเกินไป เธอยืนอยู่อีกฝั่ง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อน เสียงนั้นดังเหมือนการนับถอยหลัง ปากกาสัมผัสกระดาษ เส้นหมึกไหลราวกับเลือด เขายิ้มบาง หัวใจของเธอเต้นแรง สายตาหลบเลี่ยง เงาของใครบางคนซ้อนทับอยู่ข้างหลัง ชื่อถูกเขียนจนจบ ลายเซ็นเรียบร้อยเกินจริง อากาศหนักอึ้ง เขาลุกขึ้น กลิ่นน้ำหอมที่เคยคุ้นกลับทำให้คลื่นไส้ เธอกระชับแขนของชายอีกคน ประตูกระจกปิดลง เสียงสะท้อนยาวนาน ความเงียบกัดกินหู7 วันผ่านไป เช้าวันที่ฝนพรำ น้ำเย็นซึมเข้ารองเท้า เขาเดินผ่านอาคารสูง ไฟหน้าจอสว่างจ้า เสียงแจ้งเตือนดังไม่หยุด ข้อความแรกเปิดออก ตัวอักษรสั่นในสายตา ลมหายใจติดขัด ภาพถัดมา แฟ้มบัญชี ตัวเลขที่ไม่ควรมีอยู่ เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง ห้องทำงานมีกลิ่นโลหะ มือเริ่มชา โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง เสียงที่ปลายสายแห้งผาก ชื่อของเธอถูกเอ่ย บันไดหินหน้าตึกเปียกฝน เขาหยุดยืน ฟังความจริงทีละชั้น หลักฐานถูกวางเรียง สัญญา ลายเซ็น วันที่ ภาพในหัวของเขาเปลี่ยนสี เสียงเมืองจมหาย หัวใจเต้นช้าลง อีกฟากหนึ่ง ห้องรับรองหรู แสงไฟเย็นเฉียบ เธออ่านเอกสาร ปลายนิ้วสั่น ริมฝีปากซีด ชื่อของเธอปรากฏซ้ำ ช่องว่างถูกเติมเต็ม ความจริงไม่ยอมถอย พื้นหินเย็นจัด เข่าทรุดลง เสียงสะอื้นแตกกระจาย กระจกสะท้อนภาพ ผู้คนหันมอง สายตาเหมือนมีด ฝนด้านนอกหนักขึ้น เสียงฟ้าร้องใกล้เข้ามา โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง ข้อความสุดท้ายเปิดขึ้น เวลาเริ่มนับใหม่ ความเงียบกำลังขยายตัวหน้าจอสว่างค้าง ตัวอักษรสั้นแต่หนัก ลมหายใจขาดเป็นช่วง เสียงส้นรองเท้าของคนแปลกหน้าผ่านไป ไม่มีใครยื่นมือช่วย พื้นเย็นกัดผิวเข่า เขาอยู่ปลายสาย เสียงนิ่งและชัด เหมือนตัดผ่านหมอก ข้อมูลถูกเปิดทีละหน้า ตัวเลขเรียงเป็นระเบียบ ความจริงไม่สั่น เธอพยายามยืน ขาอ่อนแรง โลกเอียง กลิ่นฝนผสมเหล็ก ลิฟต์เปิดปิด เสียงเตือนซ้ำ ภาพจากกล้องวงจรปิด วันเวลาแน่นอน มุมไม่โกหก ชื่อชูรักถูกขีดเส้นใต้ เส้นหนา เหมือนตรวน เสียงหัวใจของเธอดังในหู มือสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุด สายตาพร่า เขาอ่านต่อ น้ำเสียงเรียบ ไม่มีคำถาม รถหรูจอดหน้าอาคาร ประตูเปิด ลมเย็นพัดแรง เธอเงยหน้า เงาสะท้อนบนกระจก ไม่ใช่คนเดิม เอกสารถูกส่งต่อ ลายเซ็นใหม่ปรากฏ วันที่วันนี้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จังหวะมั่นคง เหมือนคำตัดสิน ผู้คนหยุดมอง แสงแฟลชวาบ ความลับไม่มีที่ซ่อน โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง ข้อความสั้นกว่าเดิม ความหมายหนักกว่า มือของเขาปิดสาย ความเงียบกลับมา หนาและเย็น ฝนซัดกระหน่ำ น้ำไหลผ่านขั้นบันได เหมือนเวลาที่ไม่รอ เธอก้มลงอีกครั้ง น้ำตาหยดลงพื้น เสียงแตกเบา เขาหยุดยืนตรงหน้า เงาทับซ้อน อากาศตึง คำแรกกำลังจะหลุดจากปาก เสียงเมืองเงียบลง บางสิ่งกำลังเริ่มต้นริมฝีปากของเขาขยับ ลมหายใจอุ่นปะทะอากาศเย็น คำพูดสั้น หนัก ตกลงระหว่างเรา เธอเงยหน้า ดวงตาแดง ความหวังบางเหมือนแก้ว ฝ่ามือของเขาถือแฟ้ม มุมกระดาษคม กดทับเงา เสียงรถผ่านไป น้ำกระเด็น โลกยังเคลื่อนไหว เขาเปิดหน้าแรก ภาพนิ่ง ใบหน้าใครบางคน เธอส่ายหัว คอแข็ง เสียงหาย ไฟในอาคารดับบางส่วน แสงสะท้อนแตก เหมือนความเชื่อ ชื่อบริษัทปรากฏ ตราประทับสด กลิ่นหมึกยังใหม่ มือของเธอเอื้อม หยุดกลางอากาศ นิ้วสั่น เขาเลื่อนหน้า กราฟพุ่ง เส้นทางเงินชัด ลมหายใจของเธอถี่ อกแน่น เสียงในหัวดัง ฝนซา ความเงียบหนักขึ้น ทุกคนฟัง เขาชี้บรรทัดหนึ่ง วันที่ตรง เวลาแน่น เธอก้ม ผมเปียกติดแก้ม น้ำตาผสมฝน เสียงรองเท้าของเขาขยับ ก้าวเดียว ใกล้เกินไป กลิ่นเสื้อสูทสะอาด ไม่คุ้น ไม่อบอุ่น เขาพับแฟ้ม เสียงกระดาษทับกัน เหมือนปิดประตู สายตาของเธอตาม สั่น ว่างเปล่า โทรศัพท์ในมือเธอสั่นอีกครั้ง ชื่อใหม่ขึ้น ความจริงเพิ่ม เขาหยุด ไม่หัน อากาศตึงกว่าเดิม คำต่อไปกำลังจะหลุด ฝนหยดสุดท้ายตก ความเงียบรออยู่เขาสูดลมหายใจลึก อกขยาย เสียงฝนหยุดสนิท คำพูดถัดมาหนักกว่าเดิม เย็น ตรง เธอสะดุ้ง ไหล่สั่น เข่าแทบทรุด แสงไฟสะท้อนในแอ่งน้ำ ภาพบิดเบี้ยว เหมือนความจริงที่แตก เขาวางแฟ้มลง พื้นหินดังแผ่ว แต่ชัด ตัวเลขสุดท้ายปรากฏ ยอดเงินเต็มหน้า ไม่มีช่องว่าง เสียงคนรอบข้างเบาลง โลกแคบ หายใจยาก เธอพยายามพูด เสียงขาด คำไม่ครบ เขามอง สายตานิ่ง ไม่อ่อน ลมพัดผมเธอปลิว หยดน้ำเย็นไหลลงคอ หนาวลึก มือของเธอกำชายกระโปรง แรง เหมือนเกาะขอบเหว เขาขยับเข้าใกล้อีกก้าว เงาทับร่าง ความจริงทับใจ กลิ่นหินเปียก กลิ่นโลหะ อากาศหนัก ชื่อชู้รักถูกเอ่ย ชัด ดัง เธอสะอื้น เสียงแตก หน้าแดง ฝ่ามือแตะพื้น เย็นจัด รู้สึกชัดทุกปลายนิ้ว คนเริ่มมุง สายตาหลากหลาย ไม่มีที่หลบ เขายื่นเอกสารแผ่นสุดท้าย มุมคม สะท้อนแสง วันที่ปัจจุบันชัดเจน ตราประทับแดง สด เธออ่าน ตัวอักษรเต้น หัวใจสั่น ลมหายใจของเขาอยู่ใกล้ นิ่ง มั่นคง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนากว่าเดิม บางสิ่งกำลังเปลี่ยน เธอกลืนน้ำลาย คอแห้ง เสียงไม่ออก มือที่แตะพื้นสั่นแรง ความเย็นซึมถึงกระดูก ความจริงไม่ปราณี เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย สายตาคม เหมือนตัดสินแล้ว เอกสารถูกปล่อยจากมือ ตกลงข้างหน้าเธอ เสียงเบาแต่ชัด ชื่อของเธอ ชื่อของเขา ถูกแยกออกจากกัน ฝูงชนเงียบลง ลมหายใจหลายจังหวะรวมกัน อากาศหนักอึ้ง เธอเงยหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด ภาพตรงหน้าพร่า เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ระยะห่างชัด ไม่อาจย้อน เสียงหัวใจเธอดังในหู เร็ว สับสน คำอธิบายติดอยู่ในอก ไม่มีทางออก ไม่มีเวลา ลมเย็นพัดผ่านช่องตึก ผิวสั่น ความจริงคงอยู่ เขาหันหลัง ไหล่ตรง ก้าวมั่นคง เสียงฝีเท้าค่อยห่าง แต่หนักในใจ เหมือนทิ้งร่องรอย เธอคุกเข่า สองมือแนบพื้น ไหล่สั่นแรง เอกสารเปียกน้ำฝน หมึกเริ่มซึม เหมือนอดีต ชื่อที่เธอเคยเลือก กลายเป็นตราบาป ชัดเจน เสียงรถหายไป ผู้คนเริ่มสลาย เหลือเพียงเธอ ลมหายใจขาดช่วง อกแน่น น้ำตาไม่หยุด เธอก้มหน้า หน้าผากเกือบแตะพื้น ยอมรับ อากาศเย็นจับใจ ความจริงยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ถอย เรื่องราวยังเดินต่อ เงียบ หนักเสียงลมผ่านซอกตึก หวีดเบา เหมือนกระซิบซ้ำ เธอขยับตัว ช้า หนัก เข่าชา ปลายนิ้วไร้แรง พื้นยังเย็น ภาพในหัวไหลย้อน เสียงหัวเราะเก่า กลิ่นบ้านที่หายไป ชื่อของเขาดังก้อง ไม่ดังจากปากใคร ดังจากใจ น้ำตาหยดลงอีกครั้ง กระทบหิน เสียงสั้น เธอเอื้อมมือ คว้าอากาศ ว่างเปล่า ความภูมิใจแตก เป็นชิ้นเล็ก คม ลมหายใจลึก แต่ไม่พอ อกยังแน่น ฝนเริ่มใหม่ หยดช้า หนัก แสงไฟถนนสะท้อน น้ำสั่น เหมือนคำถาม เธอพยายามลุก ร่างไม่เชื่อฟัง แรงหาย เอกสารเปียก ตัวอักษรยังชัด ไม่ให้อภัย เสียงหัวใจเต้น ชัดในความเงียบ โดดเดี่ยว โลกไม่หยุด เวลาเดิน ไม่หัน เธอคุกเข่าอยู่อย่างนั้น กลางฝน กลางสายตา ความจริงไม่พูด แต่ยืนอยู่ มั่นคง ลมหายใจหนึ่งผ่านไป อีกหนึ่งตามมา ช้า บางสิ่งในตัวเธอ แตกหัก ไม่กลับ เรื่องราวยังไหล เงียบ หนัก ไม่จบเสียงฝนถี่ขึ้น หยดกระแทกไหล่ เย็นลึก เธอเงยหน้าขึ้นช้า แสงไฟพร่า น้ำตาบดบัง ผู้คนเหลือน้อย เงาเคลื่อนผ่าน ไม่มองกลับ กลิ่นควันรถลอยมา ผสมฝน ขม มือของเธอกำแน่น เล็บกดผิว เจ็บจริง ความทรงจำบางภาพ คม ย้อนแทง คำสัญญาเก่า ดังในหัว ไม่หาย เสียงหัวใจเต้นผิดจังหวะ ดัง โดดเดี่ยว เธอพยายามสูดลม อากาศไม่พอ อกตึง แสงไฟจากตึกสูง ส่องลงมา เหมือนตัดสิน ชื่อของเขาผ่านใจอีกครั้ง ชัด หนัก พื้นหินยังเย็น เข่ายังชา ไม่ขยับ ฝ่ามือแตะอก เต้นแรง สับสน ความกลัวค่อยชัด ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีข้ออ้าง เธอก้มหน้าอีกครั้ง ผมเปียกแนบแก้ม หนัก เสียงโลกยังดำเนิน รถผ่าน คนเดิน แต่ในหัวเธอ ทุกอย่างหยุด อึดอัด ลมหายใจหนึ่ง ยาว สั่น อีกลมหายใจตามมา ช้า หนัก บางสิ่งกำลังกดทับ จากข้างใน แน่นแรงกดนั้นขยาย จากอกสู่ลำคอ หายใจฝืด เธออ้าปาก เสียงไม่ออก มีแต่ลม ฝนไหลตามคาง รสเค็ม แยกไม่ออก มือที่กำแน่นเริ่มคลาย นิ้วชา ไร้แรง แสงไฟสั่นไหวในน้ำ ภาพแตก เหมือนใจ เสียงชื่อของเขากลับมาอีกครั้ง ไม่อ่อนโยน ไม่โกรธ ความว่างเปล่าแผ่กว้าง ช้า แน่น เธอมองเอกสารที่พื้น ตัวอักษรยังชัด ไม่ลบ วันที่ เวลา ตราประทับ ทุกอย่างยืนยัน ไม่มีช่องให้ปฏิเสธ ไม่มีเงื่อนไข ลมเย็นพัดแรงขึ้น เสื้อบางแนบผิว หนาว เธอกอดตัวเอง ไม่อุ่น ไม่พอ ความผิดพลาดผุดขึ้นทีละภาพ ชัด ซ้ำ เสียงหัวเราะของใครบางคน แหลม บาด เธอเม้มริมฝีปาก สั่น เงียบ ฝนเริ่มซา แต่ความหนักไม่ลด ยังอยู่ ผู้คนหายไปเกือบหมด พื้นที่กว้าง โดดเดี่ยว เธอขยับเข่าเล็กน้อย ความเจ็บแล่น เตือนสติ ลมหายใจลึกอีกครั้ง ช้า หนัก ดวงตาแดงก่ำ มองไปข้างหน้า ว่าง บางสิ่งในใจ ยังไม่ยอมสงบ ยังคงกดทับเธอหลับตา ปล่อยลมหายใจยาว ช้า แรงกดในอกเริ่มคลาย ไม่หาย แต่เบาลง ฝนหยุดสนิท พื้นยังเปียก เย็น เธอค่อยๆลุกขึ้น ขาอ่อน แต่ยืนได้ เอกสารถูกพับ ใส่กระเป๋า เงียบ แสงเช้าสะท้อนขอบตึก สีเทาอ่อน สงบ ผู้คนเริ่มเดินผ่านอีกครั้ง ไม่มีใครหยุด โลกเดินต่อ เธอก้าวออกจากที่เดิม ช้า มั่นคงขึ้น ทุกก้าวหนัก แต่ชัด จริง ความจริงไม่ตามมา เพราะมันอยู่ข้างใน แล้ว เธอไม่หันกลับ ไม่เรียกชื่อใคร ไม่ร้องขอ ลมหายใจเข้าลึก อากาศเย็น สะอาด น้ำตาหยดสุดท้ายแห้งไป ผิวอุ่นขึ้น หัวใจนิ่ง เรื่องราวจบลงตรงนั้น ไม่ใช่ด้วยการให้อภัย แต่ด้วยการยอมรับ เช้าวันใหม่เริ่มขึ้น เงียบ จริง